สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพลินเกมมิ่งพบกับชายสยามในรายการ เพลินกับเกม Dynasty Warriors 8 หรือก็คือตำนานสามก๊กนั่นเอง ในวันนี้ในรายการนี้ครับเราอยู่ในเนื้อเรื่องของเว่ยกัวหรือว่าวุยก๊กนั่นเองนะครับ ก่อนที่จะไปติดตามเนื้อเรื่องกันนะครับ ขอไปรีเซ็ตตัวละครตามกฎที่ได้ตั้งไว้ก่อน ซึ่งกฎที่ว่านี้ก็คือจะรีเซ็ตตัวละครที่อยู่ในก๊กนี้นะครับให้เหลือเลเวลหนึ่งหมดเลย แล้วก็ ส่วนอาวุธนะครับก็จะใช้ตามเลเวลเข้าไป ถ้าตัวละครเลเวลหนึ่งถึงสิบก็จะใช้อาวุธแค่ดาวเดียว สิบเอ็ดถึงยี่สิบ ใช้สองดาว ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบ ใช้สามดาว มากกว่านั้นสี่ดาว โอเค <laughs> ต้องโอเคอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะกฎนี้ตั้งเองเล่นเอง โอเค เลเวลหนึ่งหมดแล้วนะครับ ทีนี้จะได้เริ่มเล่นเนื้อเรื่องเลยนะครับ ซึ่งครั้งนี้ก็เหมือนเคยครับ จะเล่นเป็น normal เพราะว่าอาวุธแต่ละคนยังไม่ได้โหดมากนัก เดี๋ยวจะสู้ hard ไม่ไหวนะ เรื่องราวเริ่มจากตอนที่ราชวงศ์ฮั่นที่ปกครองประเทศจีนมาอย่างยาวนานกว่า สี่ร้อย ปี ถึงจุดตกต่ำ เพราะว่าฮ่องเต้อ่อนแอ หลงเชื่อคนไม่ดี กลุ่มโจรพวกผ้าเหลืองได้ลุกฮือขึ้นมาก่อกบฏ สร้างความวุ่นวายให้บ้านเมืองยิ่งขึ้นไปอีก เหล่าผู้กล้ามากมายได้อาสาปราบภัยคุกคามเหล่านี้ โดยที่เฉาเชาหรือว่าโจโฉก็เป็นหนึ่งในวีรบุรุษที่อาสาไปปราบโจรในครั้งนี้ด้วย และในการปราบปรามพวกโจรกบฏเหล่านี้ ก็ทำให้โจโฉมีชื่อเสียงแผ่ขยายไปทั่วทุกแห่งหนเลย ห้าปีต่อมาโจโฉถูกเรียกตัวเข้าไปในเมืองลั่วหยางหรือว่าลกเอียง ซึ่งเป็นเมืองหลวงในขณะนั้น ประกอบกับตอนนั้นเองมีทรราชที่ชื่อตงจัวหรือว่าตั๋งโต๊ะได้เข้ายึดอำนาจแล้วก็ใช้อำนาจของฮ่องเต้ตามอำเภอใจ ฮ่องเต้ก็แอบเขียนราชโองการลับส่งให้ขุนนางผู้จงรักภักดีต่อราชวงศ์ฮั่นช่วยกันหาทางปราบปรามตั๋งโต๊ะให้ได้ ซึ่งก็สรุปคร่าวๆนะครับว่าในช่วงนี้ครับโจโฉเนี่ยก็ได้รับราชการอยู่ในเมืองหลวงอยู่แล้ว และได้รับใช้ตั๋งโต๊ะจนตั๋งโต๊ะไว้ใจโจโฉแล้วด้วย มีโอกาสได้ทำงานใกล้ชิดกัน สามารถเข้าออกห้องของตั๋งโต๊ะได้โดยที่ไม่ต้องตรวจอาวุธด้วย คือโจโฉได้รับความไว้วางใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งในช่วงนั้นเองก็จะมีขุนนางอาวุโสคนหนึ่งชื่อหวังหยุนหรือว่าอ้องอุ่นนะครับ จัดงานเลี้ยงวันเกิดของตัวเอง ก็มีคนไปงานวันเกิดแกเยอะมากเลยแหละ ต่อมาอ้องอุ่นก็ร้องไห้ครับ บอกว่าวันนี้ไม่ใช่วันเกิดเขาหรอก เป็นข้ออ้างเท่านั้นไม่งั้นตั๋งโต๊ะจะสงสัยว่าทำไมถึงเรียกประชุมคนเยอะขนาดนี้อะไรเงี้ย แล้วอองอุ่นก็ร้องห่มร้องไห้เศร้าโศกเสียใจมากว่าราชวงศ์ฮั่นจะมาถึงคราวร่มสลายแล้ว เพราะว่าตั๋งโต๊ะใช้อำนาจในทางที่ไม่ดีแล้วก็ข่มเหงรังแกคนอื่นไปทั่ว ขุนนางในห้องนั้นก็พากันร้องห่มร้องไห้เสียใจกันใหญ่ มีโจโฉคนเดียวนั่งหัวเราะครับ คนอื่นก็หันมาเฮ้ยหัวเราะอะไร โจโฉก็บอกว่าไอ้พวกที่ร้องห่มร้องไห้เนี่ยมันมีแต่พวกขี้ขลาดทั้งนั้นเลย ต่อให้ร้องไห้ทั้งวันทั้งคืนน่ะน้ำตามันทำให้ตั๋งโต๊ะตายได้ไหม เออ ซึ่งสุดท้ายแล้วครับโจโฉเป็นคนอาสาลอบสังหารตั๋งโต๊ะด้วยตัวเขาเองเลย โดยโจโฉบอกว่าที่เขาทำงานเพื่อยอมรับใช้ตั๋งโต๊ะมาตั้งนานเนี่ย เขายอมก้มหัวให้คนชั่ว เพื่อให้ได้โอกาสในการกำจัดทิ้งไป ซึ่งตอนนี้มันก็ได้โอกาสแล้วด้วยเหมือนกันแหละ เขาก็เลยอาสาเข้าไปจัดการงานนี้ โอเค เราได้ตัวละครมาทั้งหมดสามตัวด้วยกันก็คือหนึ่งเฉาเชาหรือว่าโจโฉ เซี่ยโหตุนหรือว่าแฮหัวตุ้น เซี่ยโหเยวนหรือว่าแฮหัวเอียนนะครับ แฮหัวตุ้นแฮหัวเอียนเป็นญาติกับโจโฉนี่เองนะครับจริงๆเป็นญาติแบบว่าแซ่เดียวกันด้วยนะเพราะว่าจริงๆแล้วโจโฉไม่ได้แซ่โจครับแซ่เซี่ยโหเหมือนกันแซ่แฮหัวเหมือนกันแต่ว่าตัวพ่อของโจโฉเนี่ยเปลี่ยนแซ่ตัวเองเป็นแซ่โจหรือเสานะครับเพื่อทำงานรับใช้ขันทีคนหนึ่งในราชวังในราชสำนักที่ต้องเปลี่ยนนี่ก็คือเพื่อให้ได้รับโอกาสในการทำงานนะครับแซ่โจนี่ก็เหมือนกับเป็นนามสกุลใหญ่ๆในราชสำนักมีอำนาจอยู่พอประมาณนะครับพอโจโฉเข้ามาเป็นแซ่นี้ด้วยก็เหมือนกับยกระดับตัวเองอะไรประมาณเนี้ยผมเล่นเป็นโจโฉเนาะก็เป็นตัวหลักของงานนี้นะครับจะไปลอบสังหารตังโต๊ะกัน โอเคครับตามกฎของเราครับก็เลเวลหนึ่งจะเป็นอาวุธหนึ่งดาวเท่านั้น หนึ่งดาว อันนี้ละกันครับ Rigidity ครับการป้องกันของเราไม่มีทางถูกเบรกได้หมายความว่าศัตรูโจมตีหนักแค่ไหนการ์ดของเราก็จะไม่หลุดออกมา หมายถึงว่าป้องกันได้ตลอดนั่นเองแล้วก็ Fear ครับการโจมตีของเราจะทำให้ศัตรูหวาดกลัว คืออาจจะแบบพลังลดลงหวาดกลัววิ่งหนีไปอะไรเงี้ยครับอันนี้เป็นเป็นตี้ต่อไปก็ต้องเป็นเหรียญ อาวุธที่สองเป็นซอสเป็นดาบธรรมดาแล้วกันนะโอเคครับเมื่อกี้เป็นตี้นี่เป็นเหรียญ slash ครับการโจมตีของเรามีโอกาสสังหารศัตรูได้เพียงดาบเดียวเท่านั้นเลยหรือไม่ก็อาจจะสร้างความเสียหายได้มากขึ้นเป็นพิเศษจำนวนหนึ่ง ส่วน Whirlwind ครับเมื่อศัตรูกระเด็นออกไปจากการโจมตีของเรา จะได้รับความเสียหายมากขึ้นด้วยอ่าโอเคน่าสนอยู่ ส่วน skill ก็จะเป็นตามนี้ครับเพิ่ม Critical เพิ่มการโจมตีเมื่อสู้กับ Officer ก็คือพวกแม่ทัพ เพิ่มการโจมตีแล้วก็เพิ่มระยะการโจมตีนะครับ อันนี้เพิ่มการโจมตีทุกอันอันนี้จะเป็นกับแม่ทัพอะไรเงี้ยโอเค ไปกันเลยดีกว่า
A new world of my design shall emerge from the chaos.
เมื่อสยบความวุ่นวายได้โลกใบใหม่ที่ข้าได้ออกแบบไว้ก็จะถือกำเนิดขึ้นมา ปรากฏว่าการลอบสังหารที่จะมาลอบสังหารต่างโต๊ะนะครับล้มเหลวครับเพราะว่ามีดที่ถืออยู่นี่ก็คือมีดที่จะมาลอบสังหารเขานั่นเองนะ ล้มเหลวครับ
Ha! You fool, Cao Cao!
โถโจโฉไอ้โง่เอ้ ย
I don't know who put you up to this,
ก็ไม่รู้ว่าใครส่งแกมานะ
but you were mad to think
แต่ว่าจะ บ้าคลั่งไปหน่อยหรือเปล่าที่จะคิดว่าฆ่าข้าได้นะฮะ
Ha! You pathetic worm!
ไอ้หนอนบ่อนไส้เอ้ย
Only those who wield true strength
คนที่จะปกครองแผ่นดิน ได้มันก็ต้องเป็นคนที่มีอำนาจมากที่สุด
can claim any stake
สิ
in this land of chaos. Strength, you say?
พลังอำนาจพละกำลังเหรอ
Then know this.
งั้นก็รู้ไว้ซะ
It is with just such
สักวันหนึ่งข้าจะต้องแข็งแกร่งขึ้นแล้วจะมาเอาชนะเจ้าให้ได้เลย
you down.
อืม คนที่อยู่ปกป้องต่างโต๊ะนี่ก็คือลุยปู้หรือว่าลีโป้นะครับ ขุนพลที่แข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีนั่นเอง ตอนนี้เขารับใช้ต่างโต๊ะอยู่นะครับ เป็นลูกบุญธรรมของต่างโต๊ะ อันนี้อยู่ในเมืองลกเอียงหรือว่าลั่วหยางนะครับ
You think he's okay?
พี่คิดว่าเขาจะรอดไหม
It'll take more than what's in there.
โอ้ย นายท่านไม่ตายง่ายๆหรอกนะ
Ah, looks like it didn't go so well.
เฮ้ยท่าไม่ดีซะแล้ว
See, this is what happens.
เห็นไหมบอกแล้วมันจะต้องเกิดแบบนี้
For now,
ตอนนี้เราจะต้องหนีไปก่อน
I have strength
จนกว่าข้าจะ แข็งแกร่งพอ
until our time comes.
จนกว่าเวลานั้นจะมาถึง โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่
We're
ขอดูท่าก่อนเลยนะครับ โจมตีหนักสอง จะเรียกธนูน้ำแข็งลงมาครับ Summon Barrage นะครับ เรียกเป็นแบบลงมาเยอะมากเลยครับ เป็นฝนดาวตกเลย <laughs> แล้วก็โจมตีเบาสามหนักสองครับ ก็จะ Stick Sword อ่า เอาดาบปักพื้นครับ แล้วก็มี double ออกมา มี Phantom Double ออกมา ก็คือเป็นร่างปลอมของเราออกมา ช่วยโจมตีนั่นเองนะครับ โอ้โห ส่วนมูโซใช้ได้ท่าเดียวนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อ เดี๋ยวโจโฉกลับมาอีก <laughs> โอเคนะ
Leaving Luoyang immediately.
โอเค ตอนนี้เราจะต้องรีบหนีออก จากเมืองลั่วหยางให้เร็วที่สุด
Xiahou Dun, Xiahou Yuan,
แห่หัวตุ้นแห่หัวเอียน
do not stop for anything.
อย่าหยุดสู้กับไอ้พวกนี้นะ หมายถึงอย่าหยุดเพื่อสู้กับพวกมัน ให้หนีไปเรื่อยๆนะครับ
Do not pursue Lu Bu.
แล้วก็ฟังให้ดี อย่าไปตามล่าลิโป้เด็ดขาด
We must focus on escaping here alive.
ตอนนี้เราสู้เขาไม่ได้ เราต้องหนีก่อนละนะครับเดี๋ยวขอดูท่าหน่อยสิ
Standing against Lord Dong Zhuo
นี่ ขอดูท่าหน่อยสิเป็นยังไง
stand against the Emperor himself.
โอ้โห แค่ท่าก็แบบสุดยอดนะครับ โอ้ศัตรูแข็งต่อนะครับ เราสู้ต่อได้นะครับ เขาจะหยุดอยู่ตรงนั้นก็คือเหมือนกับฟรีซไว้เลย เออ เดี๋ยวขอเรียกม้าหน่อย นี่ม้าโจโฉครับสุดยอดครับ ม้าโจโฉนี่เป็นม้าที่วิ่งเร็วมากเหมือนกัน
Close the gates. We have no choice but to break through over here then.
สักครู่โอ้ย อย่างนี้คงจะ อันนี้ไงธนูน้ำแข็งนะครับ
Let's close the gate.
โอ้ยคงจะ
That should buy us.
ผ่านกำแพงนี้ได้ เอ้ย ผ่านประตูนี้ยากมากแล้วล่ะ ก็เลยต้องกำจัดแม่ทัพตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ประตูถึงจะเปิดออกมานะ
Impressive, cousin. You truly are the one that will conquer this land.
เยี่ยมเลย นี่เขาเรียกเราว่า cousin นะครับ ก็คือเป็นญาติ ญาติสนิทมิตรสหาย เดี๋ยวขอดูนิดนึงว่าลิโป้อยู่ตรงไหนแล้วนะครับ เราจะได้ไม่ไปเจอกับเขา สู้ตอนนี้ไม่ได้ อ๋อ โอเค อยู่ข้างบน งั้นก็สบายแหละ เพราะว่าเราคงไม่กลับขึ้นไปสู้นะ เราคงจะหนีไปเรื่อยๆเลยนะครับ ถ้าเขาไม่ตามล่าเราทันก็ดี นะเขาวิ่งอยู่ด้วย นะครับ
Let's close these gates too.
อ๋อ
We need to buy as much time as we can.
เราจะปิดประตูตรงนั้นด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้ลิโป้ตามมาทันครับ นี่เน่ จัดไปจัดไป เดี๋ยวเราลองดูก่อนนะ โอเค เราจะเปิดประตูไปเรื่อยๆ แล้วก็พอเปิดได้ปุ๊บเข้ามาสู้เสร็จปุ๊บเราก็ปิดต่อไปเลย เพราะว่าแบบไม่ให้ลิโป้มานะ
You think these gates are enough to stop me?
โอ้ยพวกโง่เอ้ย คิดว่าประตูเล็กๆแค่นี้จะปกป้องข้าได้เหรอ เอ้ย จะขวางข้าได้เหรอ
Another closed gate.
เออ ต้องบอกว่าจะปกป้องเจ้าได้เหรอ สินะ
Way through.
<laughs> โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่อ่ะต้องสามสิหนึ่ง สอง สาม วิมีทัพหนุนของโจโฉมาด้วยครับ
Jump from over here. Shall we risk it?
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวข้าข้าแม่ทัพตรงนี้ก่อน แม่ทัพ แม่ทัพเหรอ แม่ทัพเหรอ
Before me.
จัดการก่อนนี่แน่อีกนิดเดียว เท่านั้น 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 โอ้โห ตีจากข้างหลังเลย อย่างนี้เลย ถ้าเขาป้องกันข้างหน้าแล้วก็ตีข้างหลังเขานะครับ
My ambition cannot be stopped.
ตรงนี้มีทางด้วย เราจะลองเสี่ยงโดดลงไปไหม เขาบอกนะครับแฮหัวเอียนบอกว่าลองโดดลงไหม
I concede Cao Cao has earned his reputation.
โดดก็ได้ อ๋อ
He will not get past this point.
โอ้ยไม่ผ่านตรงนี้ไปหรอกนะอ๋อมีนายอำเภอชื่อเฉินกงหรือว่าตันกงด้วยครับ เราหนีมาจากต่างโต๊ะจะเจอคนนี้นะครับ
Chasing
อ่า โอเคครับลิโป้บอกว่าข้าเบื่อที่จะตามไอ้พวกหนูโสโครกแถวนี้แล้ว
However,
เขาขี้เกียจเสียเวลามาตามล่าพวกเราครับ เขาก็เลย
require the strength to be able to defeat him.
ถอนทัพกลับไปแล้วครับ คงรำคาญเราอะนะ เออ เดี๋ยวเราสู้จัดการตันกงก่อนนะครับ คนเดียวไม่ยากหรอกนะ
Are you willing to face me in battle?
หนึ่งสองสาม เรียกร่างปลอมหมอสู้สิ
I see. I see.
เฮ้ยเฮ้ยเขาจะเปลี่ยน อาวุธ
He's even more formidable than the rumors say.
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว เปลี่ยนกลับ โอเค ห นึ่งอ้าวหนึ่ง
Yet, is he truly capable of ruling the land?
สองสาม จะเปลี่ยนอาวุธอีกแล้วก็ต้อง สู้กลับคืนเหมือนกัน
I wish to test his abilities and see for myself.
นั่น แหละ สุดยอดครับ
Give the orders for Master Zhang Liao to attack.
นี่แน่ อ้าว ตันกงเรียกเตียวเลี้ยวออกมาด้วยครับ จางเหลียว เฮ้ย แล้วเราต้องไปทำไง กำจัดตรงนั้นเหรอ ได้เลย ได้เลย
Impressive, cousin. You truly are the one that will conquer this land.
เตียวเลี้ยวนี่ก็เป็นขุนพลที่แข็งแกร่งเหมือนกันนะครับ แข็งแกร่งมากเลยล่ะ แล้วก็มีบทบาทมากในเรื่องสามก๊ก
This point. Now prepare to die.
อ๋อ มีตรงนี้ก็มีคนมาขวางอย่างนั้นหรือ หน่อยแน่ หน่อยแน่
Deployed more men here, too.
ไม่เป็นไร ผม จัดการตรงนี้เลยดีกว่านะ
Tyrant certainly is persistent.
อ๋อ จะต้องเปิดตรงนี้ให้ได้ มันยังปิดอยู่ครับ ประตูปิดอยู่
Another closed gate.
ตลอด
There no other way through.
ประตูนี้ก็ปิดเหรอแล้วเราจะหนียังไงอ่ะ
Got you trapped. There's no escape now.
โอ้ เจ้าก็ติดกับอยู่ตรงนี้แหละ ไม่มีทางหนีไปได้หรอก โอ้โห เราก็ต้องแบบสู้ไปเรื่อยๆนะ โอ้ย น้ำ น้ำแข็งครับ น้ำแข็ง ธนูน้ำแข็งลงมาทีเดียวนี่คือแบบ
My ambition cannot be stopped.
ช่วยได้มากเลย เพราะว่า อัพ skill มาดีด้วย สู้แม่ทัพแล้วแรงขึ้นอะไรเงี้ย นี่
I will show you the way out.
ท่านคือโจโฉใช่ไหม
I cannot afford to be seen aiding you.
เดี๋ยวข้าพาท่านหนีนะ
Please defeat any of the enemy forces in the vicinity.
ข้าช่วยท่าน มากไม่ได้หรอก เพราะเดี๋ยวข้าจะถูกเจอตัว งั้นก็ ช่วยจัดการทหารให้ด้วยแล้วกันอ๋อ
I do not know who you are, but it seems we have no choice. So,
ข้าไม่รู้หรอกว่าเจ้าเป็น
we need to defeat these enemies.
ใครแต่ข้าคงไม่มีทางเลือกคงต้องตามเจ้าไปแล้ว คนเมื่อกี้คือ อ่ะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกัน
That was awesome! I get worked up just watching you.
อ่า เราจะ อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวมีแม่ทัพอีกคนหนึ่ง ยังไม่ตายใช่ไหม นี่ นี่นี่เรียบร้อย เรียบร้อย
I'm pulling back for now.
ถอนไปเลย ถอนไปเลย
My ambition cannot be stopped.
อุดมการณ์ของข้าไม่มีทางมาหยุดอยู่ได้หรอก
Most impressive, Lord Cao Cao.
นะ ไม่มีใครมาขวางข้า ได้
I am Diao Chan,
โอ้เยี่ยมเลยท่านโจโฉ
adopted daughter of Yang Ning.
ข้าคือเตียวเซียน เตียวฉานนะ อ่า
May I ask why you have offered us assistance?
ทำไมท่านถึงช่วยข้าล่ะ
I will explain later.
เดี๋ยวข้าอธิบาย ทีหลังตอนนี้ตามข้ามาก่อน
Please follow me.
เถอะ
I will show you how to escape Luoyang from the rear gate.
ข้าจะพา ท่านหนีออกไปทางประตูหลังของเมืองลั่วหยางนะ โอเคครับ จุดหนีไปอยู่ตรงนั้นแล้วนะครับ เราพา เอ้ย พูดผิด เราตามเตียวเซียนไปครับ โอเค
Answer me.
ตอบมาสิทำไมท่านถึง
Why are you helping us?
ช่วยข้าล่ะ
Do you not serve Dong Zhuo?
ท่านไม่ได้ รับใช้ตั๋งโต๊ะหรอกเหรอ
It is the wish of my father who still believes in the Han.
จริงๆเป็นคำขอของพ่อข้าที่ชื่ออ้องอุ่นนั่นแหละ
He wishes for you to defeat Dong Zhuo.
พ่อข้ายังมี ศรัทธาที่ดีต่อราชวงศ์ฮั่นอยู่ และเขาก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่าน
So, we must escape here
จะปราบตั๋งโต๊ะได้นะ
and eventually find a way to slay him.
งั้นเราก็ต้องหนีไปจากตรงนี้ ก่อนแล้วค่อยหาทางกลับ
Very well.
มากำจัดเขาใช่ไหม
I can agree to that.
This is as far as I can take you. I pray for your safety and that one day you can save us.
ข้าพามาได้แค่นี้ แหละนายท่าน ข้าขอให้ท่านปลอดภัย แล้วก็หวังว่าวันหนึ่งท่านจะช่วยพวกเราได้นะ ได้เลยครับ เมื่อกี้ผมลองกดเล่นเห็นท่าดู นี่มีร่างปลอมมาช่วยสู้ครับ โอ้โห สุดยอด เดี๋ยวเราจะหนี เอ้า
There you are. Just as Master Cheng Gong predicted.
จาง เหลียวเตียวเลี้ยวครับ จางเหลียว
You must defeat me if you wish to pass here.
อืม เตียวเลี้ยวครับ มาดักซุ่มแอมบูชอยู่ตรงนี้ หน่อยแน่
You are quite the warrior, I see.
หนึ่ง สองสามร่างปลอมออกมา เร็ว
I cannot afford to fall.
อ่า ออกมา ออกมาแล้ว มาแล้ว ต่อไปก็ติด Storm Rush แน่นอนเพื่อนฝูง จัดไปเลยอย่างนั้น
You have defeated me. Impressive. I stand by my word.
โอเค
You may pass.
ท่านปราบข้าได้ ข้าก็รักษาคำพูด ข้าปล่อยท่านไป โอ้ สุดยอดเลยครับ
Let's get out of here.
แต่เดี๋ยวเขายังไม่ตายนะ เขากลับมาใหม่ทีหลัง
Impressive, cousin.
เขาแค่ถอนทัพกลับไป ก่อน
Truly are the one that will conquer this land.
อ่า อีกนิดเดียว เดี๋ยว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  ทำไมล่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว นี่ counter attack สุดยอดครับ
I'm pulling back for now.
มา ต่อไปก็ขึ้นม้าหนีแล้ว เพ่นเลย เดี๋ยวติด speed ม้าหนีเลย
We managed to escape.
โอเค ในที่สุดพวกเราก็หนีได้จนได้นะ
However,
แต่ก็นะ
I must increase my strength
ข้ายังจะหยุดอยู่แค่ ตรงนี้ไม่ได้หรอก
if I am to defeat Dong Zhuo
ข้าจะต้องฝึกฝนให้แข็งแกร่ง ขึ้นกว่านี้เพื่อที่จะปราบตั๋งโต๊ะแล้วก็รวบรวมแผ่นดิน
and conquer this land on my own.
เมื่อกี้กดพลาดไปนะครับ ไม่ขึ้นจอ Victory ไม่เป็นไรครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ